สวัสดีครับนักศึกษาครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องความหมายของบล็อกเชนว่าคืออะไร แก้ปัญหาอะไรและใช้อย่างไรนะครับบล็อกเชนเป็นโครงสร้างการจัดเก็บข้อมูลที่อยู่รูปแบบของบล็อกข้อมูลที่เชื่อมกันแบบไม่รู้จบ เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า Digital Ledger หรือธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกนะครับ ที่ไม่เกิดเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่ามันมีประโยชน์ยังไงและใช้ยังไงนะครับ ถามว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ จริงๆก็ต้องขอบอกว่าจริงๆมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ จากงานวิจัยในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ชื่อ How to Timestamp Digital Document นะครับ โดย ดอกเตอร์สกอต นะครับ เพื่อป้องกันการปลอมแปลงเอกสารอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในเวลาต่อมานะครับ จากงานวิจัย Digital Timestamp ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะ ก็ให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า คริปโตเคอเรนซี ที่สำคัญและเป็นเหรียญแรกของโลกก็คือสิ่งที่เรียกว่า Bitcoin นะครับ โดยชายนิรนามที่ชื่อ ซาโตชิ นากาโมโตะ นะครับ แม้กระทั่งปัจจุบันก็ยังไม่รู้เขาเป็นใครนะครับ ได้เอาแนวคิด Digital Timestamp เนี่ยมาสร้าง Bitcoin ในปี สองพันเก้า นะครับ คุณสมบัติของ Digital Ledger นะครับ คือประเภทของฐานข้อมูลที่ทำหน้าที่เป็นบัญชีธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีการกระจายข้อมูลไปทั่ว ไม่มีศูนย์กลาง และไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ที่สำคัญคือไม่ต้องการศูนย์กลางนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าเจ้าของนะครับ แล้วก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันข้อดีของคุณสมบัติพวกนี้นะครับ บล็อกเชนทำงานยังไง บล็อกเชนนั้นอย่างแรกก็คือเป็นบล็อกครับ เป็นบล็อก ชื่อก็อยู่แล้วบล็อกนะครับ บล็อกเชน เชนก็คือโซ่ บล็อกก็คือกล่องนะครับ แต่ละบล็อกหรือแต่ละกล่องนั้นจะเก็บอะไรบ้างนะครับ หนึ่งคือเก็บข้อมูลแน่ๆนะครับ สองคือเก็บสิ่งที่ว่าเลข hash นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นศัพท์เทคนิคนิดนึงนะครับ แต่ให้รู้ว่าเป็นเลขสำคัญที่ใช้ในการระบุว่าบล็อกตรงนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งเปรียบเสมือนก็เปรียบเสมือนบัญชี Account บัญชีธนาคารนั่นเอง ซึ่งจะเก็บอะไรบ้างนะครับ เก็บบล็อกก่อนหน้าและ บอกเอ่อเลขปัจจุบันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับเลข hash เนี่ยเป็นเลขที่สำคัญในการสร้างบล็อกเชนนะครับ ฉะนั้นเลข hash จึงเปรียบเสมือนกับเป็นลายนิ้วมือของเรานะครับ เป็นเลขที่ unique มากๆ ไม่สามารถทำซ้ำได้นะครับ แล้วก็พูดง่ายๆว่าเป็นเลขที่ไม่มีทางที่จะปลอมแปลงได้นะครับ ด้วยสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีใดๆก็ตามนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันมหัศจรรย์ขนาดนั้นเหรอแล้วมันทำงานยังไงนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดสมมติถ้าต้องการที่จะพูดได้ง่ายว่าปลอมแปลงแหละ จะทำยังไงจะทำได้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันฟันธงว่าไม่มีทางนะครับฉะนั้นการปลอมแปลงข้อมูลใดๆ จึงเกิดขึ้นได้ยากหรือเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเลข hash เนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเลข hash ก็จะเปลี่ยน นั่นก็คือโซ่ขาด ถ้าโซ่ขาดปุ๊บก็คนในห่วงโซ่นั้นก็จะรู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลง เส้นทั้งเส้นนั้นก็จะโดนบล็อก พูดได้ง่ายว่าก็จะเลิกใช้นะครับ แล้วไม่คุยด้วย จะโดนตัดออกจากระบบนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับเลข hash นั้นจึงกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวบล็อกเชนนั้นมีตัวตนอยู่ได้จริง แล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับ ที่สำคัญคือเป็นที่ยอมรับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงคำว่า consensus นะครับ